สวัสดีครับ อยู่กับผม Mimik Channel โอเค มา ลุยต่อ ลุยโลด ในต้นเบอร์รี่เหรออ่ะเขย่าไว้หน่อยเดี๋ยวเอาเบอร์รี่ติดไว้ให้กับโปเกมอนตัวที่ มันไม่มีของใส่อ่ะ เช็คเช็คต่อ อ่ะเช็คต่อได้ โอเค เช็คต่อได้ ถ้ามันถ้ามันสั่นชึกชึก เนี่ย แล้วก็หยุดอย่างเงี้ย เนี่ยหยุดไปวิหนึ่งแล้วก็สั่นต่อเงี้ยเราเราเขย่าต่อได้นะ เนี่ยแต่เขย่ารัวเงี้ยเราไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไปกดต่อ เพราะว่าเดี๋ยวม่อนมันจะออกมาเนาะ ม่อนก็ไม่ได้ม่อนดีอะไรม่อน ม่อนป่าที่ ทำอะไรไม่ได้ ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ มา เก็บเวลเก็บเวล โอ้ ธาตุเหล็กใช่ไหม Flame Charge อู้ Fake Out ใช้ได้ อืม ล่วงไปเลย โอเค ตัวอะไรต่อไป โอเค ยิมต่อไปน่าจะยิมน้ำนะ ถ้าถ้าชนะยิม Milo เสร็จน่าจะยิมเนสซี่ต่อ อยากได้ตัวธาตุพืชจัง ไปหาจากไหนวะเนี่ย เออแมลงบิน โอ้ถ้า Flame Charge มันหากินดีจริงๆเลยวะ โอ้สี่ร้อย ธาตุไฟฟ้าผมผมว่ามันต้องมีพวกไอ้นี่แน่แหละ ยิมน้ำมันต้องมี ถ้าจำไม่ผิดนะนะมันจะมี มันจะมีอะไรอะไอ้พวก ธาตุน้ำหินน้ำดินอะไรพวกนั้นแง่เลย อยากได้ธาตุพืชอะเอามาจัดการคูณสี่
ピカチュウ。
อู้ปิกาจู double kick เฮ้ยจะติด paralyze ปะเนี่ย อย่าติดนะ โอเค Electro Ball อื้อ Quick Attack ตายปะเนี่ย โอเค สวย
ピカピカ。
ปีกาปีกา อ่า level up โอเค เฮ้ย ใจเย็นหนู เอาเอาไม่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 เอย่ามายุ่ง เนสบอล ไม่เอาอย่ามายุ่ง โอ้ อุ๊ยตัวอะไรวะเนี่ย เดินเตะอะไรวะเนี่ย อืม ธาตุเหล็กเหรอ จับเลยไหมเนี่ยธาตุเหล็ก แต่ว่ามันจะแพ้ จะแพ้ยิมไหนนะ แพ้ยิมไฟเหรอ ก็ไปหาธาตุน้ำเอาที่หลังเหรอ ตัวเมียด้วย อ่ะตีตีไปก่อนเก็บเวลก่อนแล้วกันนะขอตีเก็บเวลไปก่อน อืม โอ้ยได้น้อยจัง อ่ะตัวนี้ตัวผู้ไหม ตัวอะไรก็ได้เดี๋ยวจับละ โอเคตัวเมีย ปลาเลยจะติดไหมเนี่ยลองเสี่ยงดูถ้าเรามีชะตาถูก ถูกอะไรวะเขาเรียกว่าไงชะตาต้องกัน เอา โอ้ยดื้อซะด้วย ดื้อตีทิ้งไปเลย ตาจะจับ ดื้อเหรอ ไม่ชอบไม่ชอบคนดื้อ อืมจับได้ไหม หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อย ตั้งชื่อว่า นี่เลย อันไหนชื่อมันก็ไอ้นี่ละ มิว เหมียว ตั้งชื่อว่าเหมียว เหมียวบอกว่าวะไม่รู้ จะเรียกว่าเหมียวแล้วกัน มีมีอะไรอีกอะ ตรงพุ่มแถวแถวนี้มีเทรนเนอร์ใช่ไหม ไอ้เจ้านี่ก็เทรนเนอร์ตรงนู้นก็เทรนเนอร์ ตรงนี้มีอะไรมีบอล โอเค ตรงนี้มีเทรนเนอร์อีกไหม เอา หาเทรนเนอร์ไม่ได้หา มอน อืม รันหนีดีกว่า โอเค ตีเทรนเนอร์แล้วกันนะ แถวนี้ไม่น่ามีอะไรละ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปตีเด็กในนั้นด้วย หมายถึงเข้าไปสู้กับเด็กอะ เทรนเนอร์ตัวน้อยอะ เออ พูดไม่ถูกแล้วเว้ย มา บัคบันนี่ Flame Charge โอ้ Quick Attack ดี เรียบร้อย ทีเดียวจอด อืม เออ ลองเปลี่ยนตัว โอ้แมว ไอ้นี่มันเลือดน้อยอยู่ วิ อยากได้อ่ะ เป็นธาตุน้ำนี่ว่ะ พืชน้ำเราตีไม่เข้าธาตุไฟ เดี๋ยวเป็นคลิกเอา โอ้ Water Gun เจ็บเจ็บเจ็บ double kick โอ้ มียาด้วย ร้ายกาจตักนะ double kick ตาย โอเค อืม ต่อไปก็เด็กข้างใน มีเด็กอีบุยตัวหนึ่ง ผมขอไปฮิวก่อน เดี๋ยวตายเอา ดีครับ ฮิวให้หน่อยครับ โอเค ขอบคุณมาก ฮิวแล้วใช่ไหม อ่า ขอดูนิสัยหน่อย โอ้ นิสัยแย่มาก ไม่เป็นไร แต่ก็เล่นๆไปเนาะ ไม่ได้ซีเรียส มัน มันก็มีผลนะ แต่ว่าไม่เอา ถือว่าเรา เล่นระดับยากแล้วกัน เออ ว่าไงหนู น้องอีบุย คิดชัยนี่ คิดซันนี่ เฮ้ย ตัวอะไร อ๋อ ธาตุแฟรี่ Flame Charge อืม ล่วง burn ไม่ burn ด้วย ไม่ล่วงด้วย ดินนิ่งคลิป อื้อ รอยจูบ เดนนิ่งคิด มันต้องจูบธาตุผีธาตุต่อสู้นะ โคตรแรง เรียบร้อย เอ้ย ไม่ได้ธาตุผี ธาตุต่อสู้ ธาตุมืด พูดผิด มีเทรนเนอร์ไหมไม่มีมีแต่บอล ทำบอลก็บอล ปึ๊บ อืม เอ้า what อุ้ย วูลูชน อืมอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่า โดนเจ้าวูลูชนหัวนะ โดนชนหัวแล้ววะ โอเค Milo เขาแนะนำตัวนะว่าเขาเป็น gym leader ของธาตุพืช อืม เพราะเขาบอกว่าเขาก็อยากเห็นฝีมือของเราเนาะ ที่ได้รับการรับรองใบรับรองจากอ่าแชมเปี้ยนลีออน แต่ก่อนอื่นขอไปจัดการเด็กก่อนเด็กมันวิ่งไม่หยุดเลย อุ้ยหมาเต็มเลย โอเคเข้าเมืองเลยก็ได้วะ เฮ้ยแมวแมวแมวตีเด็กก่อนตีเด็กก่อน ยืนรอตรงเนี้ยน้อง น้องมา เออ ขอเวลหน่อยโอ้โหเทรนเนอร์ อืม อีบุย ท่าน normal แพ้ต่อสู้ double kick โอเค quick attack อืมเรียบร้อย
Boy.
ไม่เบย อืม ต่อไปก็ตรงนู้น มีคนหนึ่งเป็นปิกาจู นี่ไง ยืนบังของไว้อยู่นะไม่รู้คืออะไร น้องปิกาจู โอ้ แมงมุม ไฟฟ้าแมลง นี่ไงเรา เรียบร้อย อืม ไม่เปลี่ยน แมลงอีกแล้ว อันนี้ก็แมลงไฟฟ้านะเนี่ย โอ้ ใช้ได้ แสดงว่าแถวนี้มีให้จับปะ แต่ไม่จับอะขี้เกียจหา เก็บของแล้วไปดีกว่า กินมิสไซล์ เป็นท่าแมลงเนาะ ลบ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 ลีกลบหมา โอเคเข้าเมืองดีกว่า เอ้าฮอป มีอะไรดักตีก็ ว่าไงเพื่อน อืม อ๋อฮอปบอกว่าอ่า Milo เขาเพิ่งกลับมาเนอะแล้วก็ อีกอีกนานเลยกว่าจะถึงคิวเราเข้าไป challenge ให้เราไปหาโซเนียก่อนเอ๊ะ โอเค เจ้าหมา พาเราไป ไม่เห็นเราเป็นลีออนเนี่ยนะ เราไม่หลงหรอก เอ้า ไป ว่าไง อืม ให้หมาตามเรามา ว่าไงโซเนีย อืม อย่างไร อ๋อเป็น Darkest Day อืม โซเนียเขาจะพูดถึงอ่าภาพ ภาพที่มันแปะอยู่บนภูเขาเนี่ยนะ อ่าก็พูดเรื่องเดิมๆเกี่ยวกับพวกวันที่มืดมนว่า ว่าอันนั้นอะว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวข้อง <laughs> เกี่ยวข้องอะไรกับอ่าการเดินแม็ก โอเคก็เกี่ยวกับงานวิจัยของเขาอะแหละเดิม ไปแล้ว อืม ไม่แวะมาแค่เนี้ย ไปฮิวดีกว่า โอเคโอเค ฮิวโลด สองตัวแล้ว ต่อไปก็ไปที่ยิมได้ยังเนี่ยไปได้แล้วมั้ง อ่ะไปได้แล้วนี่ฮอปมันมายืนเนี่ย ว่าไงเพื่อน ดูนี่สิมิมิกเข็มกัดยิ้มละโอ้ฮอปมันผ่านแล้ว โอเค อืม ไป challenge เลย เดี๋ยวไอ้เจ้าบอลบอลแมนนี่ผมค่อยมาคุยเนาะ เมื่อกี้ลืม อืมเรียบร้อย เปลี่ยนยูนิฟอร์มละ ไปได้ ยิมพืชยิมแรก โอ้ ไม่ได้เข้านาน ยังอลังการเหมือนเดิม โอ้น้ำเขียวอีเลย เหม็นนะเหม็นเน่า ตอนแกะจ้าตอนแกะ โอเคเราต้องต้อนวูรูเข้าไปในคอกเนาะในในไม่ได้คอก ในที่ที่เขา โซนไว้อะเขาเรียกอะไรวะ ไป ไปเลยไปเลย กิ้งกิ้งเข้าไป โอเคยี่สิบ อู้ ปางกระจาย เอาอุปจิไอ้เจ้าหมาบ้าเนี่ย ไปเร็ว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  โอ้เมื่อกี้อะไรอ่ะ อ๋อเทรนเนอร์ตกใจหมด มาดิดักกระดักมา ยิมพืชฉันไม่กลัวหรอก อืม มา ตัวอะไรก็มา อืมเฟรมชาร์จ เรียบร้อย ชิวๆ easy โอเคโอ้ยอยู่ๆก็ปวดหัวจี๊ดเลยว่ะ ไปละไปละ มีตอนแกะตอนแกะ เลยเข้าคอกไป ครบถ้วนกระบวนความ โอเค ตีเทรนเนอร์สักตัว ว่าไงหนุ่ม อืม มาร์คเทรนเนอร์มาร์ค โอเค เฟรมชาร์จ อู้ร้อนแรง โอเค มีอีกเหรอ อืม Flame Charge ถ้าหากินเลยนะ อืม level up Metal Claw มาดิ มาดิ ท่าเหล็กมาแล้ว อืม อือปวดหลัง โอ้ย เอาแตกขบวน โอ้ แตกขบวนหมดเลย โอเค เดี๋ยวเอาฝูงนี้ไปก่อน มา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  เดี๋ยวสิเจ๊ กำลังต้อนแกะอยู่เนี่ย ว่าไง โอ้ เอออยากได้นะเนี่ย คือต่อสู้เหรอ เฟรมชาร์จ อืม เรียบร้อย ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน เย้เย้ ตัวอะไรอีก โอดิส เปราะบาง เปราะบาง ไม่เงี้ยเรา โอเค อืม ถึงก็ปรบมือให้เลยไหม ไปไป อืมต้อนแกะต้อนแพะเข้าไปแล้ว อืมไปไหนก็ไป โอเค ปิดรั้ว เนี่ยดูน้ำนี่เขียวอี๋นะ อยู่กันไปได้ยังไง โอ้ผ่านแล้ว ไปเจอกับหัวหน้ายิมใช่ไหม มา โอ้โคตรยิ่งใหญ่ หกตัวเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่มั้ง เราไม่มีบอลสักลูก ว่าไง คุณลุงไม่ ไม่ใช่ลุงเลยคุณน้า คุณพี่ Milo อืม โอเคครับ ไดนาแม็ก มา gym leader Milo อืม ธาตุพืชชิวๆเลยเนี่ย เอาเดนแม็กได้ด้วย จัดเลย เดี๋ยว turn หน้าธาตุธาตุไฟเราจะได้แรงขึ้นเนาะมันจะเปิดแดดพอใช้ธาตุไฟตี สอง turn ชนะ ง่ายจัง โอ้ ตัวยังใหญ่ แม็กเฟร โอ้ไม่เหลือไม่รอด คริด้วย อืม อ่าอะไรเนี่ย ไม่เปลี่ยนเลย ว่าไง Milo อุ้ยเมื่อกี้ เลอตีขึ้นคอขออภัย กิน น้ำอัดลมเยอะอากาศมันร้อน อืมไดนาแม็ก มา มันจบแล้ว Milo นี่เรา อู้ยืนได้ ลืม โอ้แรงแรงแรง แม็กแฟร์เหมือนเดิม เอาไม่ไปเลย โอเค เอา แล้วเราไม่กลับร่างเหรอ อ๋อกลับ ตกใจนึกว่าบั๊กมันกลับร่าง โอเคชนะยิมพืชมาแล้ว อืมไหนเข็มกัดเอามานี่ โอเคจับมือ อ่าได้มาแล้วเข็มกัดแรกยิมพืช อืมทำไมรู้สึกง่วงจังวะหนักขนหนักหนังตามาก โอเค ได้ของมาด้วย Magical Leaf เอามาทำไมเนี่ย โอเคยูนิฟอร์มพืช ว่าไงลุงว่าไงนะ พี่ โอเคครับ อ่าเรียบร้อยไปฮิวก่อนแล้วกัน เฮ้ยลืมรับบอล โอเคเฟรนบอล โอเคไป อืมจะทำอะไรวะเนี่ยลืมอ๋อไปฮิว อ๋อ โอเคมา ฮิวก่อน แล้วค่อยออกเดินทางต่อเนาะ เมื่อกี้ผมแวะไปดูว่ามันกี่นาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวยืนนิ่งๆไปแป๊บหนึ่ง โอเคไป อ่าจบไปตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับเกม Pokemon Sword ไว้อ่าหากมีคำผิดพลาด ความผิดพลาดอะไรพูดผิดพูดไม่เพราะ พูดคำหยาบอะไรก็ขออภัยด้วยเนาะ รบกวนกดไลค์กดซับด้วยครับ ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย